สวัสดีค่ะ พี่ไอซ์นะคะ เนตรชนกขันดี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ที่บริษัทวิสัย เอ ไอ ค่ะ
Swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or
เป็นคนที่ชอบในงานตัว motion graphic แล้วก็งาน Animation ค่ะ แล้วอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ที่ชื่ออาจารย์แพทนะคะ มักจะหานักศึกษาในการเข้าร่วมโครงการประกวดค่ะ เราก็เลยจัดเลยค่ะ ลงประกวดปล่อยให้ความสนใจแล้วก็ไฟในตัวของเราเนี่ย เป็นตัวพาเราไปยังจุดหมายค่ะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ จากปัญญาภิวัฒน์นะคะทีม Try Again
สำหรับประสบการณ์และโอกาสที่ได้รับจากเวทีนี้นะคะ เอ่อ สถาบันเนี่ยก็เห็นว่าเราได้ไปประกวดเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศกลับมาด้วย ซึ่งตอนนั้นนะคะ น้องในทีมศิลปศาสตร์ก็มีแผนที่จะไปประกวดงาน เอ เอส วี เอฟ ของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งน้องๆก็เลยชวนทีมของเราเนี่ยไปร่วมการประกวดนี้ด้วยใน ในส่วนการทำพวกกราฟิกวิดีโออะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งเราได้รางวัลที่สองกลับมาค่ะ แบบว่าภูมิใจมากเลยอะที่แบบว่าสิ่งที่เราทำไปอะมันไม่เสียเปล่าเลยอะเออ ค่อนข้างดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองที่พาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้นะคะความรู้ด้านการลงทุนที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะ ก็คือการวางแผนเพื่อการลดหย่อนภาษีค่ะ <laughs> ได้เงินเดือนในถึงระดับที่มันถึงเกณฑ์ที่เราต้องเสียภาษีแบบเป็นขั้นบันไดเนาะ ก็เลยต้องวางแผนว่าเราควรจะซื้ออะไรเพิ่มเพื่อสามารถลดหย่อนตรงนี้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆนะคะ ก็คืออย่ากลัวที่จะลงมือทำเลยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางนั้นนะคะ มันก็จะเป็นตัวประสบการณ์ที่จะช่วยสั่งสอนเราเองเนาะ เมื่อเรารู้ข้อผิดพลาดแล้วเอามาปรับปรุงแก้ไขในการทำงานต่อไปอ่ะ มันก็จะทำให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ดีมากขึ้นค่ะ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะลงมือทำค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ